สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
คนมีองค์
วันนี้เสนอตอน
การรับขันครูต้องเชื่อในคำแนะนำของอาจารย์
ที่ทำพิธี
นะ ผมกับอาจารย์โอเนี่ยเจอประสบการณ์ที่เรียกว่า คือลูกศิษย์เก่งกว่าอาจารย์มันเลยเป็นปัญหาตอนหลัง ท่านอาจารย์โอเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนจะเล่าเดี๋ยวเราจะสวดบูชาองค์เทพก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอม พระพรหมาปฏิภาหายะทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะตาติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปทวีโคงคามอภรหมหาเทวาคมามิหังพรหมาจิตตังปิยังมะมะนาชาริตินามาพาทา นามาอาอุเมกโมปิโย เทวมนุสสานังปิโยพรหมานมุตตมังปิโยนาคาสปันนานังปีนินทาริยังนามามิหัง โอมนะโมอิสราเมสิวะ
เทวันจาภวันตุเม
เธอเตยัมปินะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเมตาติยัมปินะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเม อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปทวีคงคาอิสราเมสิวะเทวันจะมหาเทวา
มามิหัง
โอมนะโมนารายนามาภวันตุเม เทติยัมปินะโมนารายนามาภวันตุเมตาติยัมปินะโมนารายนามาภวันตุเม อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปทวีคงคานารายนามามหาเทวาคามามิหัง อ่ะเราก็มาทำรายการคนมีองค์ก็ได้หลายๆคนไม่ค่อยฟังอาจารย์ อาจารย์บอกว่า เลิกในวันรับ เลิก
หาเลิกดีที่สุดให้แล้ว
คือ หาเลิกดีที่สุดให้ได้แล้วเนี่ยผมจะบอกให้แค่เพียงว่า บางทีเนี่ยคุณต้องใส่ใจเลิกที่อาจารย์บอกเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเลิกมันจะตัดสินคนไปตลอด โจโลเลิกโจรนะ เลิก โสเภณีก็มี เลิกไม่ดีก็มีเลิกขอทานก็มีนะ คือเวลาอาจารย์บอกว่าวันเวลาเนี่ยถ้าตรงเป๊ะ
ส่วนใหญ่จะให้มหัทโนฤกษ์ไปนะคะ
ให้เลิกเศรษฐีนะ มันคืออะไรรู้ไหม บางคนเนี่ยไปเสียเวลากับอะไรก็ไม่รู้
รู้ไหมแล้วฤกษ์ที่คุณบอกอาจารย์นะมันเป็นฤกษ์ต้องห้ามด้วยแต่อาจารย์ก็ต้องทำให้คุณเพราะว่า
อืม อืม
คุณถือว่าเป็นฤกษ์สะดวก
อืม
อืม
ผมจะเล่าให้ฟังเรื่องฤกษ์นะมีความสำคัญมากการออกฤกษ์ ผมจึงบอกว่าเวลาคุณจะไปรับขันครูหรือทำพิธีอะไรก็ตามเนี่ยถ้าอาจารย์เขาย้ำเขาเตือนเนี่ยแปลว่าประสบการณ์มันมีมาก่อนและอาจารย์เขาเรียนมาจริง การที่เราเรียนเนี่ยถาม
แต่บางคนก็ไม่ได้เลยนะเขาเข้าใจป่ะแบบว่าขนาดว่า ขอวันที่แบบฤกษ์ไม่ดีแล้วอะเราอุตส่าห์หาฤกษ์เวลาที่มันเป็นเวลามหัทโนฤกษ์ให้อะ
อืมอืม
ก็มีเหตุต้องมาสายอีกอะ
อืม
ให้มันกลายเป็นฤกษ์อื่นไปอะ
อืม
คือสงสัยเขาจะมีเคราะห์จริงๆอะท็อปแล้วว่านะ
อืมอืมอืม
เสร็จแล้วพอรับขันไปก็มีปัญหาตามมากับเพื่อนบ้าน
อืมอืมอืม
ใช่ไหมอาจารย์ท็อป
ใช่ คือบางทีเนี่ยอาจารย์เนี่ยพยายามแนะนำเรื่องฤกษ์ยามหรือการปฏิบัติเนี่ยคนบางคนไม่ฟังอาจารย์ไม่ฟังเพราะอะไรรู้ไหมเพราะคิดว่าสิ่งเหล่านั้นไม่มีประโยชน์ผมบอกเลยว่าจากประสบการณ์จดบันทึกมานานและในตำราที่พวกเราเรียนมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นตำราที่เกิดขึ้นจริงและเป็นตำราสถิติหรือ
อืม
stat การมีสถิติหรือ stat หมายถึงการคำนวณที่ถูกต้องนะพอเราคำนวณถูกต้องเสร็จแล้วเนี่ยเราเนี่ยพูดตรงๆว่าฤกษ์ที่เราออกให้ทั้งหมดคือทำให้ชีวิตท่านไม่วิบัติเอาแค่นี้ นะ
อันนี้อาจารย์โอจะพูดกลางๆนะ <coughs> สำหรับคนที่คิดว่า
อืม
เขาจะว่างแต่วันเสาร์เท่านั้นหรือว่าอาทิตย์เท่านั้นเนี่ย
อืมอืม
โดยที่ว่าไม่สามารถจะลางานมาได้เลยอะ
อืมอืม
แล้วเราหาฤกษ์วันที่ดีให้เป็นวันพฤหัสอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
แล้วเขาจะมาวันเสาร์ให้ได้อย่างเงี้ย
อืมอืม
อาจารย์ก็ ไม่เถียงนะ
อืม
ไม่คัดค้านด้วย เพราะว่าถือว่าเป็นกรรมของคุณนะคะ
กรรมนะอืม
เพราะว่าเราไม่อยากทะเลาะด้วย ก็เลยต้องยอมไปแล้วก็หาฤกษ์วันนั้นน่ะฤกษ์ไม่ดีอยู่แล้วแล้วก็เป็นการที่ว่าอาจารย์หาฤกษ์ดีที่สุดให้ในวันนั้นก็คือเป็นวันเวลาที่เป็นมหัทโนฤกษ์คือฤกษ์เศรษฐี อาจารย์อุตส่าห์หาฤกษ์เศรษฐีให้ก็ยังมาสาย
อืม
มาสาย
อืม
ช่างมันเถอะก็คือเขาเป็นกรรมของเขาจริงๆค่ะเพราะ
เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้วอืมอืม
อะไรรู้ป่ะเพราะว่าเขาก็เลือกอะไรไม่ได้เลยอ่ะดูแล้วอ่ะ
คือผมจะเล่าให้ฟังว่าถ้าเราอ่ะคิดจะทำงานใหญ่อ่ะก่อนวันเวลาล่วงหน้าหนึ่งวันเราจะต้องเตรียมไปทำงานทุกอย่างเพื่อหาทุกอย่างมาไม่งั้นเราก็คงต้องนอนให้เร็วแล้วตื่นแต่เช้าเพื่อเตรียมตัวอืม
เขา นี่นะมีคิดได้สองแง่คือว่า งานเขาสำคัญที่สุดเขาลางานไม่ได้เลย กับ เขาเห็นความสำคัญของการรับขันครูแล้วเขาก็จะต้องเจียดเวลาของเขาที่เป็นเรื่องงานน่ะมารับครูให้ได้หนึ่งวัน
ใช่
แค่หนึ่งวันเท่านั้นน่ะ
อืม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 ผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมผมถึงพยายามบอกว่าต้องฟังครูบาอาจารย์เพราะว่าครูบาอาจารย์อาบน้ำร้อนมาก่อนแล้วเห็นวันเวลามาตลอดเมื่อครั้งที่ผมไปเรียนคัมภีร์มหาสัตตเลขเขาบอกว่า
อืม
มันตัดสินเรานะตลอดไปด้วยเลิกวันที่รับอ่ะเพราะว่าถ้าเรารับในเลิกวันนั้นอ่ะเป็นวันที่ถูกตั้งไว้แต่เดิมอ่ะเราใจนี่เราจะรู้เองพูดตรงๆเลยว่าชีวิตเราจะรุ่งหรือจะร่วงเนี่ยก็คือว่าครูบาอาจารย์วางฤกษ์ยามไว้ให้ดีอยู่แล้วแต่เราเนี่ยใส่ใจพอไหมแค่นั้นเองถ้าเราใส่ใจพอเนี่ยฤกษ์เหล่านั้นก็จะเป็นฤกษ์ที่ดีสำหรับเราเอาพูดตรงๆนะว่า บางทีเนี่ยถามว่าผิดครูกับถูกครูมันต่างกันตรงไหน ต่างกันตรงที่ว่าทำไมนะ อาจารย์ถึงต้องวางฤกษ์มันมีมหัทธโนฤกษ์มหัทธโนฤกษ์คือโลกเศรษฐีมีโจโรฤกษ์มีโลกโจร และมีฤกษ์ขอทานและมีฤกษ์แบบต่างๆฤกษ์แบบโสเภณีฤกษ์อะไรมีหมด
เริ่มนักบวชก็มีเรื่องของ
เออ อืม
เรื่องของดินก็มีหรือว่าพื้นแผ่นดินหรือว่า
ภูมิปาโลอะไรก็ไปเรื่อย
อสังหาริมทรัพย์ก็ได้หรือว่าจะเป็นการเกษตรก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับดินได้
เพราะฉะนั้นน่ะเวลาที่อาจารย์ตั้งให้หรืออาจารย์บอกกล่าวถึงเครื่องเส้นทั้งหมดอ่ะคุณควรไปเตรียมให้พร้อมบางคนเนี่ยไม่ใส่ใจบางคนแบบไม่ใส่ใจเรื่องเครื่องเส้นไม่เตรียมให้พร้อมไม่พร้อมบางคนแบบ โลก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 เลยจะเอานู่นเอานี่เอานั่นแต่เอาแล้วอ่ะตัวเองไปคิดว่าตัวเองตั้งฤกษ์ดีของตัวเองในวันนั้นๆของตัวเองมาเอาเองเนี่ยผมบอกได้เลยว่าทำไมต้องดูฤกษ์ก่อนฤกษ์ยามเนี่ยมันเป็นตัวตัดสินนะแล้วบางทีเนี่ย ผมอ่ะพยายามจะแก้ให้มันแก้ให้ไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะคุณเลือกเองเลือกกันเองนะเพราะฉะนั้นมันเป็นของมันประสบการณ์ของผมก็คือผ่านมาส่วนมากอ่ะ <coughs> ถ้าคนใส่ใจฤกษ์นะและเอาตามตรงฤกษ์นะจะดีจะเป๊ะแล้วจะรุ่งแต่ถ้าคนที่แบบว่า ไม่ใส่ใจเรื่องฤกษ์นะมันจะค่อยๆลูกมันลูก
คือเรามีความรู้สึกว่าเออเราบอกไปเนี่ย
อืม
หลายอย่างเลยศิษย์บางคนไม่เหมือนกันเราบอกคำเดียวปุ๊บเนี่ยเขาไปหาเวลาวันเวลาไปหาของมาอะไรมาเตรียมมาเรียบร้อยละเตรียมมาเรียบร้อยเลยตรงเวลาเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
อืมก่อนเลย เป๊ะเป๊ะอืม
ไม่เคยเถียงไม่เคยอิดออดว่าจะต้องนู้นนี่ได้ไหมอาจารย์อะไร
อืมอืมอืม
อุ้ยได้บ้านอะ
เออ
ได้บ้านเลยอะ
เออเพราะฉะนั้นถึงได้บอกไงมัน
ก่อนก่อนจะมาบอกไว้ก่อนนะ
อืม
นั่นน่ะเขาขอไว้ว่าขอให้เขาได้บ้านก่อนเนี่ยพ่อแม่แล้วหนูจะมารับขัน
และ
พอมารับขันจริงมาตามเวลาเป๊ะเป๊ะไม่ต่อรองอะไรอาจารย์ทั้งสิ้นเลยค่ะ
และพวกที่แบบว่าชอบมาถามเรื่องตรวจองค์ตรวจเทพผมบอกเลยนะมีค่าบูชาครู คุณมาถึงอ่ะคุณต้องถามก่อนว่าอาจารย์มีค่าบูชาครูไหมมีแน่นอนเพราะว่าผมทำเป็นอาชีพคำว่าอาชีพคือยังชีพด้วยการดูนะการตรวจองค์เทพไม่ใช่แบบเข้ามาทักในข้อความแล้วทักเสร็จแล้วแล้วก็พูดว่าอะไรรู้ไหมพูดว่ามีค่าครูอะไรอย่างนี้อย่างนี้งั้นเงียบๆไปพูดตรงๆเลยว่าถ้าคุณจะเข้ามาทักก็คือผมดูเป็นอาชีพผมตอบเลยนะตรงนี้ว่าเป็นอาชีพอาชีพหมายถึงยังชีพค่าครูเนี่ยผมมาดูราคาถูกกว่าที่อื่นแล้วผมบอกเลยนะบางที่ดูอ่ะครึ่งชั่วโมง999ผมยืดให้ชั่วโมงหนึ่งเต็มๆ
แล้วก็ไม่ดราม่านะคะว่าเอ้ยเป็นการพาณิชย์อะไรเอ่ยอะไร
ไม่อ่ะผมไม่สนใจหรอกพาณิชย์ไม่พาณิชย์
เพราะว่าทำเป็นอาชีพค่ะทำเป็นมืออาชีพนะคะ
มืออาชีพนะครับไม่ใช่มือสมัครเล่นไม่ใช่หัดเดินครับนะอ่ะติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ สิริกรอภิรัตน์โอ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15ต้องการตรวจองค์ตรวจเทพนะลงนะ
ค่ะสนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดจำหน่ายเทวรูปเทพเครื่องรางของขลัง วัตถุมงคลต่างๆและเสียงครูค่ะ
ตามนี้ครับอ่ะแล้วผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 นะผมอยากจะบอกไว้อย่างหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าคุณเชื่อเรา ชีวิตจะโลดล่วง ลุ่งโลดชั่วช่วงชัชวาลแต่ถ้าไม่เชื่อเราแล้วคุณทำตามใจฉันเมื่อไหร่อ่ะ เพราะอาจารย์ผ่านอาบน้ำร้อนมาเยอะแล้วเห็นมามาก จึงต้องตั้งฤกษ์ให้ดีเพราะฤกษ์มันหมายถึงการตัดสินชีวิตคน ไม่ใช่ว่าจะรับอะไรก็ได้หรือจะเอาอะไรเมื่อไหร่ก็ได้แต่ว่าพออาจารย์บอกบางคนไม่ฟังก็มีเยอะเพราะฉะนั้นอาจารย์ถือว่าเป็นกรรมของพวกคุณไปจริงไหม
ค่ะ
ไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ